อุ้ยโดนครับไม้เดียวเลยโดน อุ้ยโดนนี่ไง นี่ไง อุ้ยโดนครับโดนเลย โดนครับ โอ้โหตัวเลย กัดกระชากไปเลยครับเนี่ย โดน โดนนี่นะกระสูบกัด popper นะเทนเหมือนเดิมนะตัวนี้ดีกว่า ตัวที่แล้วอีกนะครับเนี่ยก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับผม อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาหา ตกปลากระสูบน้ำไหลกันโอ้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะแช่น้ำบ้างนะครับวันนี้ โอเคนะครับก็ตอนนี้เริ่มที่ หน้าเขื่อนนะครับก็เขื่อนขุนด่านเดี๋ยวลุยกันเลยไปลุยครับผม ก็ชุดอุปกรณ์วันนี้นะครับก็จะเป็นคัน SteamWorks นะครับ5ฟุต6 weight 3-8นะประกบกับรอก อาบู BF7 นะครับสายอยู่ที่ 0.6 ช็อคอยู่ที่10 ปอนด์ก็เป็นคัน stream นะครับก็จะสั้นๆนิดนึงด้ามสั้นนะครับ ก็เหยื่อพวกงานกระสูบเนาะ งานกระสูบเวลาที่จะพกกันก็จะ มีนะพก ก็จะมีพวก micro spoon นะครับแล้วก็พวกงานปักนะ ปลากระพงปลักอะไรก็ได้นะครับ 3-4 เส้นได้หมดนะครับก็แล้วก็มีพวก งาน popper พวก pencil นะครับก็จะประมาณนี้นะก็รวมๆนะครับก็ เดี๋ยวลองใช้กันดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินตีไปเรื่อยๆแนวๆเนี้ย ก็ <coughs> เขื่อนยังไม่เปิดน้ำนะครับก็ช่วงนี้น้ำก็ยังจะไม่เยอะนะเดี๋ยวลองเดินตีกันครับ ใช้เป็น popper ก่อนเลยนะครับ น้ำไม่เยอะแบบนี้ก็เดี๋ยวลองเคาะป๊อปกันก่อน ดีผมเดินมาไกลนิดนึงนะพอดีแดดมันส่องตานะ เดี๋ยวเรามาตีเวิ้งๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับงานกระสูบนะ เล่นเบรกค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะเพราะว่าปลากระสูบเป็นปลาที่แบบ กัดค่อนข้างรุนแรงอ่ะ ตัวเบ็ดนี้โอ้โหชอบไปง่ายมากเลยนะครับ ไม่ขาดก็ง้างนะ ก็เช้าๆนะครับก็พยายามเคาะป๊อปก่อนนะ อันนี้เป็น step ผมนะครับผมชอบเล่น popper นะครับ ผมว่าแบบกระสูบอะมันเป็นอะไรที่แบบ มันกัดผิวน้ำแล้วมันกัดโหดมากเลย ก็เลยจะชอบเล่น popper มากกว่านะครับ ตัวอะไรกับลูกปลาเหรอ ที่นี่มันก็จะมีฝายทางด้านข้างบนนะครับแล้วก็ฝายข้างล่างนะ แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างนี่น้ำเยอะหรือเปล่านะเราต้องลองเดินไปดูนะครับ ฟูฟู ตีไม่ดีนะฟู <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสายเล็กนะครับต้องค่อยๆแก้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนนะครับพอดีผมเดินลงมาข้างล่างเห็นน้ำมันน้อยๆนะ เดี๋ยวลองตี micro spoon กันดีกว่านะครับ โอกาสน่าเจอตัวมากกว่าป๊อปนะ น้ำน้อยมากนะครับน้ำนิดเดียวเอง น้ำน้อยก็สาหร่ายมันค่อนข้างเยอะนะครับ ลงน้ำเลยลงน้ำเลย เนี่ยน้ำมันน้อยมากนะ ดูมีตัวหรือเปล่าทรงนี้ แต่สาหร่ายเขานั่งเยอะ เดินก็ <coughs> ระวังกันนิดนึงนะครับถ้ามาตกที่นี่นะ เพราะว่ามันลื่นนะครับ ปลาหายากมากเลยนะ ไปไหนหมด เป็นปลั๊กจิ๋วๆดูนะครับสัก 1.7 กรัมนะเล็กๆนะครับ ตัวนี้น่าโดน นี่ครับ <laughs> นี่นะ บอกแล้วนะดูไซส์มันนะครับ เนี่ยมันจะไซส์ประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ดูไซส์ดิเนี่ยมันไซส์อย่างเงี้ยเยอะนะครับมันก็กัดไม่ค่อยติดนะครับอันนี้เราก็ได้ละ <laughs> สูบป๊อก <laughs> ตัวนิดเดียวเองนะครับ แต่ก็มีผลงานอยู่นะ ครับต้องลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็กๆดูนะครับเพราะว่าก็แถวหน้าเขื่อนปลามันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับก็จะประมาณนี้นะรอดแล้ว ตอนแรกนะครับเขื่อนยังไม่เปิดประตูน้ำนะตอนนี้เปิดละเดี๋ยวปล่อยน้องไปก่อน น้องจิ๋วไป <laughs> แป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาปรับตัวนะ เนี่ยครับ มันจะไซส์แบบ ทรงเนี้ยมันจะไซส์ไม่ใหญ่อะกระสูบที่เนี่ย <laughs> ปูเลย ก็มันต้องมีพวกเหยื่อเล็กๆพวก micro spool หรือพวกปลั๊กเล็กๆก็ได้นะครับ ปลาเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะ เนี่ยมันมีไล่โฉบตลอดนะครับแต่มันเป็นกระสูบที่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ก็ค่อนข้างเงียบนะครับมันจะมีแต่ไซส์แบบ เล็กๆนะตัวที่ผมได้นะครับไซส์นั้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ถึงกับกัดนะมันจะว่ายตรงว่ายตามมาเฉยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปข้างบนเราดีกว่า อันนี้ก็เป็นหมายบ้านริมน้ำนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าหาตัวแบบ ค่อนข้างยากนะโอ้โหยากมากนะครับน้ำไม่เยอะ ปลาไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ หายากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวลองครับหมายบ้านริมน้ำนะก็ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เนี่ยตอนแรกมันเป็นพวกหญ้าพวกอะไรนะ ไม่รู้ว่าเดินไปแล้วมันจะยวบหรือเปล่านะครับ กลัวอยู่เหมือนกัน โอ้ตรงนี้ดินแข็งอะ อุ้ย โดนครับไซเดียวเลยโดน โดนแล้วครับผม โดนแล้วโอ้อยู่ตรงพุกพอดีเลย ตัวไม่ใหญ่ แล้วครับผม popper แล้ว popper มาแล้วครับผม กระสูบ สูบบ้านริมน้ำนะครับ นี่นะครับผมใจดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ได้ดีเยอะนะครับ <laughs> กัดพร้อมนะเทน โอ เคนะครับนี่ไป ปล่อยไป เนี่ยน่าจะไปได้นะ ไปครับผม ไปแล้วไปแล้วหนู ตัวที่สองกว่าจะมา ยินเสียงนะจานโตงกัดแล้วเมื่อกี้ ขอไปครับ ตีมัน <coughs> ตีมันเข้าไป น้าต้อง ขึ้นอยู่ตรงนู้นนะ หายแล้ว <laughs> อุ้ยโดน โดนนี่ไง นี่ไง อุ้ยหลุดเหรอ อุ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้มุดครับผม โอ้นึกว่าติดอะไรมุด มาแล้วครับตัวที่สาม มันตัวเล็กกว่าเดิมวะ มันยิ่งโตมันยิ่งเล็กวะปลา ยังเข้าไปมุดอะไรมุดถุงเลยครับ ผมก็ว่าอยู่ พวกนี้เขาฉลาดนะเขากัดแล้วเขาทิ้งตัวนะครับ ทิ้งไงกัดปุ๊บตุ๊บทิ้งตัวลงไปกับน้ำเลย กัดป๊อปนะเทนเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวขอปลดก่อนนะ เอาดูดแล้ว นี่นะครับ ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปเลยนะครับผม ไปแล้วอยู่จรวด เนี่ยมันกัดแล้วมันทิ้งตัวไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะ โดนถุงโดนหญ้าอะไรไม่รู้ ตอนแรกนึกว่าจะหลุดซะละ อุ้ย โดนครับโดนเลย โดนครับ โดนครับผม มีใหญ่มากแต่พอมีไซส์นะครับ ตัวที่สี่ครับผม กัดป๊อปแก้วลงไปดูเลย นี่ครับเสน่ห์น้ำไหล นี่ตัวนี้ก็ ถือว่าไซส์ไม่เลวนะพอได้สนุกนะครับ นี่นะกระสูบกัด popper นะเทนเหมือนเดิมนะครับผม ปล่อยไปนะครับผม ไปเอ้ย แข็งแรงครับปู มีตัวเฉยนะครับ เดินลงมาตี <laughs> ตรงเนี้ยผมเคยทำตัวใหญ่หลุดนะแบบ เบ็ดหักเลยอะ ยังเสียดายนะครับตัวนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มา กัดปุ๊บตูมเบ็ดหักเลย เรียบร้อยเลย เงียบโดนอีกกัดอีกแล้ว โฉบโฉบโฉบ ส่วนมากกระสูบนี่จะเป็นปลาที่แบบ กัดแล้วไม่ค่อยซ้ำนะครับ เนี่ยถ้าวิ่งมาโฉบอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยซ้ำนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แล้วกลับไปตั้งหลักใหม่อะ เหมือนแบบเผยจุดอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป ตั้งต้นใหม่นะครับผมอะไรเงี้ยนี่ไง อุ้ยหลุด โอ้ยตัวเลย กัดกระชากไปเลยนะเนี่ย
กัดกระชากไปเลยนะเนี่ย
โดนครับผม ดูแล้วมา อย่ามุดหญ้าครับผม นี่น้ำมันขวางนะนี่ มาครับผม กัด popper ตามผมมาไหมกันนะ โอเคครับผม มาอีกแล้วไซส์ดี กัดป๊อปครับ เอ้ย ตัวนี้ดีกว่า ตัวที่แล้วอีกนะครับนี่ โอ้ นี่ครับบอกแล้วจานต้อมมางี้ดิติดโฟมจานต้อมเดินตามมา
เป็นฝูงเลยตรงนี้
เดือดนะกระสูบเดือดนะกระสูบเดือดเดินข้ามไปแล้วครับ มันทิ้งตัว
โอ้ย สู้น้ำครับ ลงน้ำแรงด้วย ตัวเบ็ดผม single hook ไง มันก็เลย
ปล่อยไปครับ ไป
ครับโอ้โหสู้แรงจริงที่ไหนเลยนะ
มาแล้วอาจารย์ต้อมมาแล้วครับผม เงียบเลาะ มีเยอะนะ
ป๊อปใครเนี่ย เรียบร้อยเลยป๊อปด้วย
เฮ้ยป๊อปผม เฮ้ยป๊อป <laughs> ป๊อปผมไปก่อนนะ
ด้วยนะครับ
จะหมดช่วงอุ้ยนี่ไง
จะหมดช่วงวันนี้
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยกัดรัวๆเลย
โอ้ยใช้ดีนะครับ ขอถ่ายรูป
จังหวะนี้ต้องเอาครับ ช่วงตรงนี้เหมือนปลามันเยอะนะครับ แนวแบบสาหร่ายมันเยอะนะ ตีไปเลยนะเดี๋ยวมันออกมาเองครับ ใช้ popper เนี่ยครับในการเรียกมันออกมานะ
เรียนต่อครับ
ไปไหนหมดแล้วครับ หลุดไม่ค่อยได้ด้วยนะพวกกระสูบเนี่ยหลุดแล้วชอบหายนะ ไม่รู้เป็นไรนะ เหมือนมันรู้กันนะ <laughs> หลุดไม่ได้แล้วหลุดดิ ชอบหายนะพาฝูงหนี ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีผลไหมแต่แบบ คือบ่อยๆเคยแล้วครับเราทำหลุดบ่อยๆเนี่ย มันหายเลยนะครับกระสูบอะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร
ออฟดีไหม
ก็สรุปนะครับหมดโปรโมชั่นแล้ว <laughs> โอ้โหเสียดายแล้วหลุดไปหลายตัวแล้ว ก็หายเงียบเลยนะ กัดหลุดหลุดหลุดแล้วก็หายหมดเลยนะครับ ไม่รู้นี่เป็นเพราะอะไรมันน่าจะรู้แล้วแหละ หายหมดเลยนะครับยกฝูง <laughs> เดี๋ยวลองไปหาจุดใหม่นะครับผม ตรงนี้มันหมดโปรโมชั่นแล้ว เราให้แค่นี้นะครับ <laughs> ได้แค่นี้เสียดาย ก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงเย็นเราก็มาอยู่กันที่ประตูน้ำคลองเหมืองนะก็พอมีตัวขึ้นนะแต่มันไม่กัดนะครับ โอ้วันนี้พยายามหาปลาค่อนข้างยากมากนะเพราะช่วงเช้าเราไปหลายหมายแล้วมันไม่เจอปลานะครับก็มีช่วงบ่ายพอได้เจอตัวบ้างนะครับ โอ้ยได้รอดนะ <laughs> โอเคนะวันนี้มันก็จะเป็นเกมแบบ stream น้ำไหลนะครับก็จะเป็นเชิงแบบตกปลาเชิงแบบแนวพักผ่อนด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้พักผ่อนนะตกทั้งวันเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ